จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีแบบฟอร์มที่กรอกอยู่ว่าเพศชายมีเพศสัมพันธ์กับชายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ เรามองว่ามันเป็นการตีตราว่าเกย์หรือกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยมีพฤติกรรมที่เสี่ยงคลังเลือดไม่พอแล้วเรื่องนี่อะไรไม่พอแล้ว แต่คุณยังไม่มีระบบรองรับกับกลุ่มคนเหล่านี้อยู่ พฤติกรรมที่เสี่ยงเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนั้นจะเสี่ยงหรือไม่ ระบบการจัดการต่างหากที่ควรที่จะต้องดีให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมครับ Sex Lecture อิทธิพลผลส่งครับ เป็น Content Creator ครับ แล้วก็เป็นนักแสดงอิสระ เป็นแบบว่าคอนเทนต์ออนไลน์เล่นกับเพื่อนหรือว่าอะไรแล้วถ้าเป็นงานใน part ของนักแสดงหลักๆ ก็จะเป็นโฆษณา แต่ว่าตอนนี้ก็มีแบบว่าภาพยนตร์หรือว่าอะไรใหม่ๆ มาให้เราได้ ลองได้อะไรบ้างแล้ว เป็นลักษณะที่แบบว่าไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิด ถึงแม้เราเปิดแล้วอ่ะบางคนก็ยังมีคำถามว่าเป็นใช่ไหมจริงๆใช่ <laughs> กูขนาดนี้แล้วโดนปฏิบัติหรือโดน treat อะไรที่มันแย่ๆหรือว่าอะไรไหมในวงการบันเทิงเรายังไม่เคยเจอและไม่มีเลย ตอนนี้คือแม่งเป็นยุคทองมากๆนะสำหรับ แอล จี บี ที เพราะว่าบางทีเราไป cast เนี่ยเขา brief มาว่าเป็นเกย์เนี่ยแหละเขาต้องการหรือ require มาว่าเอ้ยขอสาวกว่านี้หน่อย ซึ่งเราก็แบบว่าอ้าว โดนปฏิเสธหรือ eject ออกไป เพราะว่าเราอาจจะแบบดูสาวไม่พอมันดู masculine ไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็นานแล้วครับสิบกว่าปีได้แล้วอ่ะ จริงๆทุกวันนี้ก็ยังมีแบบฟอร์มที่กรอกอยู่ว่าเพศชายมีเพศสัมพันธ์กับชายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ เรามองว่ามันเป็นการตีตราว่าเกย์หรือกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยมีพฤติกรรมที่เสี่ยง พฤติกรรมที่เสี่ยงเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนั้นจะเสี่ยงหรือไม่ ระบบการจัดการต่างหากที่ควรที่จะต้องดีให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมครับ
ปัจจุบันสภากาชาดไทยยังไม่รับบริจาคเลือดเกย์ โดยระบุไว้ดังนี้ กลุ่มผู้ชายที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ชายด้วยกันนั้น เป็นที่ยอมรับทั่วโลกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อโรค เอช ไอ วี หรือเอดส์ เมื่อรับโลหิตจากผู้บริจาคโลหิตกลุ่มนี้ โดยจะมีโอกาสติดเชื้อในระยะ Window Period ซึ่งเป็นระยะที่มีจำนวนเชื้อมากพอทำให้เกิดโรคในผู้รับโลหิตนั้น แต่ไม่มากพอที่จะตรวจพบได้ด้วยวิธีทางห้องปฏิบัติการปัจจุบัน ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย มีการกำหนดเกณฑ์ งดรับบริจาคคนในกลุ่มดังกล่าว โดยไม่มีกำหนด
การที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อะคือระบบเรามีความเข้าใจได้นะว่าสภากาชาดเขาก็มีตรงนี้มาเพื่อที่จะเหมือนแบบตัดปัญหาแต่มันเป็นปลายเหตุถ้าคุณต้องการเลือดสภากาชาดมีเลือดไม่พอการที่จะได้รับเลือดมามีคุณภาพหรือไม่เราจะรู้ได้ยังไงทุกเพศมันมีความเสี่ยงหมดไม่ใช่แค่ว่า แอล จี บี ที หรือว่าอะไรเงี้ยครับด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้การตรวจเลือดหรืออะไรต่างๆที่มันจะแบบมีการสกรีนหรือการฟิลเตอร์ที่มันดีมากขึ้นนะประเทศไทยอาจจะยังล้าหลังอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ผ่านมานะครับสภากาชาดก็ไม่เคยรับเลือดคนที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เลยแต่ว่าต่างประเทศเนี้ยครับก็มีการเปิดรับแล้ว โดยที่อาจจะมีเงื่อนไขอยู่บ้าง ผมก็คาดหวังว่าในประเทศไทยก็จะมีการพัฒนาในส่วนนี้ต่อไปในอนาคต
ทุกเพศเสี่ยงที่จะมี sexual transmitted แล้วก็มีเอ่อ เอช ไอ วี แฝงอยู่
ผมก็มีความเข้าใจครับในส่วนของสภากาชาดจะบอกว่าจริงๆแล้ว เอช ไอ วี ไม่ได้เท่ากับเกย์นะครับผมไม่อยากให้ทางสภากาชาดไทยตัดโอกาสสำหรับคนเจตนาดีที่อยากจะช่วยเพื่อนมนุษย์ในการบริจาคเลือดนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ต่างจากการตัดสินกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆต้องการที่อยากจะทำความดีด้วยการบริจาคเลือดเราควรที่จะให้เขาได้รับสิทธินั้นเพราะว่าก่อนบริจาคเราก็จะมีการตรวจหาค่าเชื้อ เอช ไอ วี อยู่แล้วมันไม่ได้แปลว่า แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส เนี่ยจะต้องมีความประพฤติไม่ดี
พอรู้ว่าเป็นเพศที่สามแล้วเป็นเกย์เป็นอะไรมาก็ตั้งแง่ไว้ก่อนละไม่เอาละทุกเพศทั้งชายทั้งหญิงหรือว่าใดๆก็ตามจริงๆแล้วทุกคนมีโอกาสเสี่ยงกับโรคทางเพศสัมพันธ์หมดทุกคน
ความเป็นคนน่าจะเท่าเทียมกัน แอล จี บี ที คิว ก็อยากจะทำความดีบ้างไม่ได้หรอ ความคิดนี้น่าจะหมดไปทุกคนน่าต้องเท่าเทียมกันได้แล้วครับ
ทัศนคติส่วนตัวมันเป็นปัจเจกอะสิ่งที่มันจะมาแก้ทัศนคติที่ไม่ดีต่อเกย์หรือ แอล จี บี ที ได้เนี่ยคือระบบ เราจะไปทำไมในเมื่อเราก็รู้อยู่แล้วมันคือการถูกปฏิเสธมันไม่ใช่เป็นการที่แบบว่าเราไปปุ๊บแล้วมันจะมี solution ต่างๆเพื่อให้เราจะได้บริจาคเลือดอะคือมันควรจะต้องแก้ตรงระบบตรงนั้นไงเกย์ แอล จี บี ที หลายคนน่ะดูแลตัวเองมากนะทั้งการตรวจเลือดอะไรต่างๆมีการดูแลตัวเองที่แบบดีมากๆอ่ะคนที่รู้ตัวว่ามีไลฟ์สไตล์ที่เสี่ยงอ่ะยิ่งตรวจเลือดแบบบ่อยมากทุกสามเดือนอ่ะเราโฟกัสแค่ว่าเสี่ยงเสี่ยงมันคือกลุ่มของ แอล จี บี ที คิว มันไม่ได้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไลฟ์สไตล์เลยยกตัวอย่างประเทศแคนาดาอเมริกา ยู เค นะครับคือเขามีระบบการฟิลเตอร์เลือดข้อและเท่าเทียมกันมากๆ ประเทศไทยก็มีศักยภาพนะในเรื่องทางการแพทย์ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าควรที่จะนำมาใช้หรือดูตัวอย่างจากประเทศที่เขารับการบริจาคเลือดอย่างเท่าเทียม พอมันมีตรงนี้มา มันก็จะไม่มี condition ปัญหาเกี่ยวกับการรับบริจาคโดยการเลือกปฏิบัติ ทางสภากาชาดก็น่าจะ working เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แหละ ถ้ามันมีมาเมื่อไหร่เราคิดว่าสภากาชาดก็จะได้มีเลือดที่มีคุณภาพไปใช้ในทางการแพทย์หรือว่าอะไรมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องบอกว่าเออ คลังเลือดไม่พอแล้วเรื่องนี้อะไรไม่พอแล้ว แต่คุณยังไม่มีระบบรองรับกับกลุ่มคนเหล่านี้อยู่ อย่างที่บอกแหละว่าทุกเพศมันก็มีความเสี่ยงระบบและตัวกฎหมาย มันก็ควรที่จะต้องเสิร์ฟตรงนี้ครับให้มีความเท่าเทียมกัน